สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันสิ้นเดือน วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนา หกสอง นะครับ วันนี้ จะแนะนำน้องๆสมาชิกใหม่ๆนะครับ เรื่องการ โฮมลูกนก การฝึกลูกนก นะครับ การโฮมลูกนกเนี่ยมันก็มี สองวิธีที่เห็นเห็นนะที่เขาทำกัน ทั่วไปนะครับ คือ แบบแรกคือลูกนกขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมายังบินไม่เป็นเนี่ยยังอ่อนๆเนี่ย เราก็เอามาฝึกหน้าแท็บเลยนะครับ ตอนนี้นกมันก็ยังจะลงไอ้ ซองม้าไม่เป็นนะครับ แล้วก็เปิดช่องช่องใหญ่ไว้เลย ครับคือช่องนี้ ช่องนี้ให้มันรู้จัก เดินเข้าเดินออกแล้วก็หลบ เวลาตกใจเนี่ยมันจะวิ่งเข้ารูนี้นะครับ ตอนนี้นกยังลงซองม้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไร นะครับเราก็ฝึก ให้ลง ให้เข้าออกรูนี้ไปก่อน ครับ นี่ขึ้นมาได้วันที่สองนะครับ ก็ยังบินกันไม่เป็น ตอนนี้ สิบตัวนะครับชุดแรก สิบเจ็ดไปพัทยาสักเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้ฝึกอยู่สิบตัวก็ยัง ก็พยายามอย่าให้มันตกใจ นะครับ ให้มันคุ้นเคยกับหน้าแท็บก่อน เราก็ค่อยๆต้อนให้มันเข้าไปในรู รูที่มัน บินออกนะครับ ตอนนี้ยังลงซองม้าไม่เป็นการฝึกแบบนี้เขาเรียกแบบวิธีที่หนึ่งคือ ขึ้นมาก็เอาเลยนะครับสำหรับนกที่ยังไม่บินบินไม่เป็นการฝึก แบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษคือต้องอยู่ คอยดูแลคอยให้ความช่วยเหลือมัน เพราะนกบางตัวมันยังไม่แข็งมันยังบินไม่ได้บางทีมันกระพือปีก คึกคะนอง บินหล่นไปข้างล่างแล้วก็ต้อง เอ่อคอยดูว่ามีแมวไหมมีหมาไหม นะครับ อันตรายสำหรับมัน ต้องอยู่ตลอด ครับอย่าทิ้งขว้าง ถ้าทิ้งแล้วอาจจะนกอาจจะ เสียหายได้ อาจจะโดนแมวคาบไปกินหรือว่าหล่นไปข้างล่างหมาเอาไปกินนะครับหมากัด ครับเราต้องอยู่กับมันตลอด ครับพอเลิกโฮมก็ต้องต้อนลงให้หมดนะครับนี่คือแบบที่หนึ่ง ถ้าทำแบบนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งนกจะไม่ค่อยเกเร นะครับ มันจะเชื่องหน้าแทร็ปเพราะว่ามัน หน่วยความจำมันจำได้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ไอ้ส่วนวิธีที่สองนี่ที่เขาโฮมกันคือใช้ ใช้ที่ครอบแบบนี้นะครับ แบบครอบเนี่ย ไปครอบไปครอบบนหน้าแท็บก็ วิธีนี้คือสำหรับวิธีโฮมนกที่มาแก่แล้วโตแล้ว นะครับ มาเส้นหนึ่งเส้นสองแล้วอะไรพวกนี้ พวกนี้เป็นแบบที่สองคือต้องครอบ ครอบแล้วก็ฝึกให้มันลงใน ซองม้าเองเลยนะครับ ครอบต้อนให้ลงซองม้าเอง เพราะนกมันค่อนข้างจะตื่นแล้วบินได้แล้วพวกนี้ ถ้าเราไม่ครอบหน้าแท็บเนี่ยมันจะไม่คุ้นเคยกับหน้าแท็บ เวลา เอ่อมันบินขึ้นท้องฟ้าเนี่ยมันจะลงแท็บไม่เป็น นะครับ วิธีที่สอง แล้วก็ใช้สำหรับจำนวนนกมากๆเป็นร้อยอย่างนั้นนะครับต้องครอบ นะครับ ทำเป็นรุ่นๆไป ครับอย่าไปปนกัน รุ่นรุ่นเล็กนี่พอมันโตขึ้นมันก็ให้ ให้อยู่ของมันรุ่นหนึ่ง ขึ้นมาใหม่ก็อีกรุ่นหนึ่งอย่าไปปนเปกันเพราะว่ารุ่น ที่มันแข็งกว่าเนี่ยมันจะพา รุ่นใหม่บินขึ้นไปด้วยนะครับ บินแล้วลงไม่เป็น เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ทำ ครอบไปสักเอ้ไม่ไม่ใช่อันนี้แบบที่หนึ่งเนี่ยเราทำสักอาทิตย์หนึ่งอะนะครับอาทิตย์หนึ่งจับออกมาหน้าแท็บยืน จะเป็นช่วงเช้าช่วง กลางวันช่วงเย็นทำได้หมดเพราะมันยังไม่บินนะครับ และอีกประการในช่วงนี้นกสายใต้เขายังไม่ซ้อมกัน คนที่อยู่สายเหนือปลายทางเนี่ย เวลาโฮมนกเนี่ยช่วงนี้มันก็จะเป็น สายใต้ต้นทางนะครับ ก็ยังปลอดภัยอยู่ ถ้านกสายใต้ซ้อมเมื่อไหร่เนี่ยยุ่งเลยเพราะเวลาพวกนี้มันบินขึ้นไปข้างบนเนี่ย เจอฝูง บินเข้าฝูงเขาก็ไปเลยไปไม่กลับเลยคราวนี้ ถ้าไปปากน้ำเราจบเลย ตัดอ่าวไทยไปเลยนะครับ ก็แนะนำน้องๆบางคนก็ยัง ไม่รู้จะโฮมนกยังไงนะครับ ไม่รู้จะโฮมจังหวะไหนไอช่วงไหนอะไรยังไง ชุดนี้นี่สิบตัวที่ยังไม่ได้บินยังบินไม่เป็นนะครับเรา เรียกว่าฝึกกันตั้งแต่เบบี้เลย ไปฝึกตอนเด็กชายนั่นเราต้องครอบ นะครับเพราะตอนนั้นมันบินได้แล้วนะครับตื่นที่ตื่นหน่อยนี่มันยกกันเป็นฝูงเลย พรึบขึ้นไปท้องฟ้าเลยคราวนี้แหละ กว่าจะลงกว่าจะครบเนี่ยบางทีล่อนอยู่นอกกรงสามวันสี่วันกว่าจะลงกลายเป็นนกนิสัยเสียไปเลย หรือไม่ก็ ไปติดโรค ไปกินน้ำสกปรกข้างนอกเข้ามาในกรงก็เป็นโรคนะครับ เพราะฉะนั้นการโฮมลูกนกนี่มันก็มีอยู่สองแบบ ที่เขาทำกันทุกวันนี้นะครับ นี่ตอนนี้นกเสียก็ทำแบบสด ขึ้นมาได้วันที่สองนี่ก็เอาเลยนะครับเพราะนกมันยัง ยังเป็นเบบี้อยู่ นะครับแต่ต้องอยู่กับมันตลอดนะครับช่วงนี้อย่าลืมสำคัญตรงนี้ อย่าทิ้งมัน เพราะมันเด็ก ต้องคอยช่วยเหลือมัน ครับก็สรุปให้ฟังว่าการโฮมลูกนกนี่ มีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือขึ้นมานี่ นกยังไม่บินเลยเนี่ยยังบินไม่เป็นเนี่ย ก็เอาซะเลย นะครับยืนหน้าแท็บ แล้วก็เปิดรูใหญ่ๆเนี่ยรูใหญ่ๆ รูที่มันบินออกอ่ะ ครับให้มันเข้าเองเวลามันตกใจเนี่ยมันจะวิ่งเข้ารูนั้นได้ ครับ ทำสักเจ็ดวัน ติดๆนะครับนกก็จะคุ้นเคยแล้ว คราวนี้มันจะบินต่อแตะต่อแตะรอบๆกรงบินขึ้นบินลงหน้าแท็บก็ไม่เป็นไรละตอนนี้ถือว่ามัน มัน memory เอ่อ location แล้วแล้ว ครับ แบบที่สองคือถ้านกโตหน่อยเนี่ยเราเราทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเราจับมาวางหน้าแท็บนี่ปั๊บเนี่ย มันจะบินเลยนะครับจะกระโดดบินเลย บินแล้วมันไม่มีเอ่อหน่วยความจำมันยังไม่มีมันยังไม่เคยยืนหน้าแท็บ บางทีไปแล้วก็เตลิดเลย ไม่ลงกรงเพราะลงไม่เป็น ครับลงยังไงไม่รู้ไม่เคยยืนหน้าแท็บ ครับแบบที่สองนี่อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นแบบที่สองเนี่ยถ้านกโตเนี่ยเราควรจะต้องครอบครอบเป็นเดือน ครับเป็นเดือน ครอบเป็นเดือนแล้วก็ให้มันวุดให้มันยืนให้มันคุ้นเคยกับชิ่ง เวลาเราเปิดครอบหรืออะไรเราก็ทยอยเปิดทีละนิดละหน่อย ครับเวลามันเตลิดอะไรขึ้นท้องฟ้าเนี่ยมันก็ยังพอจะจำ หน่วยความจำมันก็ยังพอมีว่ามันได้ถูกครอบได้ยืนหน้าแป้นหน้าแท็บแล้ว มันก็ อาจจะพยศหน่อยหลายวันอาจจะคนที่เกเรอาจจะหลายวันหน่อย แต่นกฉลาดมันก็มันก็ลงเป็นนะครับ แบบที่สองเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมันไม่ต้องกลัวแมวกินหมากินมันเอาตัวรอดได้แล้ว แต่ก็เสี่ยงเสี่ยงในความประพฤติของมันนั่นแหละว่ามันเกเรเปล่า ครับ นี่สักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องต้อนลงให้หมดนะครับ อย่าให้อยู่นาน ทำไปเจ็ดวันสิบวันทำเลยอย่างนี้ครับอย่างนี้ปลอดภัยละ เอาขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็ยืนมันไม่มันไม่ตกใจตกใจมันก็ลงเป็น ถ้าฝึกตอนอ่อนๆเนี่ย ตกใจมันโผล่ไปเกาะ เอ่อ นอกกรงไปเกาะไกลๆเดี๋ยวมันก็บินมาลงแทบได้เพราะว่ามันเคยอยู่บนแทบแล้ว ครับ ส่วนนกโตนี่ต้องครอบนะครับ เราไปวางบนแท็บไม่ได้ วางปั๊บมันกระโดดเลย กระโดดบินเลย ปวดหัวครับ เจอประเภทนั้นนะ เพราะฉะนั้นขอแนะนำวิธีที่หนึ่งเนี่ยดีที่สุดถ้ามีเวลา ถ้ามีจังหวะนะครับ ถ้าไม่มีนกโตมาเนี่ย เอาแบบที่หนึ่งเนี่ยดีที่สุด ตอนที่ยังบินไม่เป็นเนี่ย ยังเป็น baby baby เนี่ย ครับ ครับสำหรับน้องใหม่ที่ยังไม่ไม่มีความ ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความเจนจัดไม่ ไม่เจอปัญหาก็แนะนำให้ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ แบบที่หนึ่ง แต่ถ้ามีความจำเป็น นกเขาเพาะมาให้หรือว่า เอ่ออะไรก็แต่ที่ว่า เอามาตอนอายุโตแล้วเนี่ย บางทีผัดเส้นหนึ่งเส้นสองอะไรพวกนี้พวกนั้นมาเอามาโฮมแบบนี้ไม่ได้ ออกมายืนหน้าแท็บครั้งแรก เสี่ยงกันเลยล่ะ เสี่ยงหายกันเลยล่ะ ถ้ามันฉลาดมันก็ อยู่ ถ้ามันคิดตื่นมันก็ไปเลยไปแล้วไม่ พูดเปี้ยนอยู่แถวนี้แล้วก็จนหายไปเลยไม่ลง ครับนกเล่ร่อนไป หรือว่าไปลงกรงชาวบ้านเขา โอเคนะครับ อธิบายอย่างนี้น้องๆสมาชิกใหม่ก็คงจะพอทราบนะ แล้วก็อีกประการหนึ่ง น้ำครับน้ำนี่สำคัญ ต้องตั้งทิ้งไว้ให้มัน ให้มันรู้จัก จิบน้ำกัน เวลามันบินไปเกาะนอกกรงเนี่ยเวลาหิวน้ำมันก็จะได้นึกถึงว่าเออ ตรงหน้าแท็บนี่มีน้ำกินนะ ใส่ภาชนะ ทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ทำให้ถูกจังหวะก็พอ ความเสียหายก็จะไม่เกิด ผมลูกนกอย่าใจร้อนอย่าไปเร่งให้มันบิน อย่าไปทำให้มันตื่น ที่สำคัญที่สุดลูกตื่นนั่นแหละ เวลามันตื่นเนี่ยคุมอะไรไม่อยู่อะนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่กับมันเนี่ยถึงเวลาต้องรีบต้อนลงอย่าทิ้ง อย่าทิ้งให้พวกมันเจอปัญหา นะครับ ต้องคอยแก้ปัญหาให้พวกมัน ป้องกันพวกมัน เนี่ยตอนนี้อยู่สักชั่วโมงนึงก็สบายๆแล้ว มันได้คุ้นเคยกับบรรยากาศแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยออกมามันก็สบายแล้วมันก็ยิ่งคุ้นเคย เจ็ดวันสิบวันนี่สบายเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันบินขึ้นบินลงเกาะนู่นเกาะนี่ บินรอบกรงอะไร จะไม่ไปไหนละ ครับ โอเคนะครับ